Warner Brothers ประกาศสร้าง Lord of the Rings ภาคใหม่ โดยมีชื่อเรื่องว่า The Hunt for Gollum มันจะเป็นเหมือนภาคก่อนของ Lord of the Rings แต่ไม่น่าจะถึง Hobbit น่าจะเป็นช่วงกลางตรงนั้นน่ะ ช่วงระหว่าง Hobbit มาถึง Lord of the Rings เนี่ย ช่วง timing ตรงนั้นแหละ
อ่า
เออ
คืออย่างนี้ผมเล่านิดนึงคือจริงๆแล้วเรารู้เรื่องนี้กันตั้งแต่ตอนที่ถ้าใครกลับไปดู The Lord of the Rings ภาคแรกก็จะเห็นว่าในบทเกริ่นนำอ่ะที่เขาเล่าประถมบทก่อนเลยว่าแหวนถูกทำขึ้นจากอะไรแล้วก็เขาจะเล่าถึงว่าตอนที่แหวนที่กอลัมไปเจอเนี่ยกอลัมถือครองแหวนเนี่ยอยู่น่าจะเกือบห้าร้อยปีนะซึ่งก็จะไปสู่ภาค The Hobbit บิลโบไปเจอแล้วก็หลังจาก
อ่า
The Hobbit ก็จะไปเป็น The Lord ไทม์ไลน์มันประมาณนี้
ใช่ ซึ่งเดาจากชื่อนะ ชื่อภาคที่เขาตั้งไว้ว่า The Hunt for Gollum เนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่า คือถ้าใครจำได้ The Fellowship of the Ring เนี่ย เราจะเห็นว่ากอลลัมอ่ะโดนทหารของซารอนจับไปทรมานอยู่
อ่า
ก่อนที่จะปล่อยตัวออกมาเพื่อให้มาตามหาแหวน
อ่า
ที่ตอนนั้นแหวนอยู่ที่บิโบไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
The Hunt for Gollum ก็อาจจะหมายถึงว่าช่วงที่ตามหากอลลัม เพราะคิดว่าแหวนอยู่ที่กอลลัมหรือเปล่า
อืม
โดยที่คนที่ตามล่าคือใคร คนที่ตามล่าจะเป็นทหารของซารอน
อ๋อโอเคโอเคเออจะเป็นเนื้อเรื่องในช่วงนั้นเพราะว่ากอลัมมันถือแหวนอยู่แล้วก็ไอ้พวกซารอนก็กำลังพยายามรวบรวมตามแหวนกลับคืนอ่า
อ่า อืม ข้อมูลอ่า ใช่ หรือว่าอาจจะไม่ใช่แค่ซารอนฝั่งเดียวที่ตามหากอลลัม
อืม
ฝั่งมนุษย์ล่ะ ตามหาแหวนหรือเปล่า
อ๋อเออเนาะ
สมมติว่าข่าวลือ ข่าวลือว่าแหวนอยู่ที่กอลัม เพราะตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยนะว่าแหวนอยู่ที่บิลโบ เพราะบิลโบแอบไว้ตั้งแต่ตอนฮอบบิทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครรู้เลย แต่รู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งได้ครอบครองแหวนไว้เป็นเวลาห้าร้อยกว่าปี
อืม
ทุกคนก็เลยตามล่ากอลัมกันอยู่ตอนนั้น
อืม
อารากอนหรือเปล่า
เฮ้ย
อ่า
เอ้ย
หรืออาจจะไม่ใช่แค่สองฝั่ง อาจจะไม่ใช่แค่อารากอน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอารากอนอยู่ในฐานะสไตรเดอร์ คือพรานป่า กลายเป็นพรานป่าไป
เวลาก็มันเป็นพเนจรแล้ว
ใช่ พเนจรอยู่ เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปฮันต์กอลัมเหมือนกัน
เออ
อีกส่วนหนึ่งเอลล่ะ
เออพวกเอลอะ
ก็อาจจะได้ข่าวนี้เหมือนกัน
อืม
อาจจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่มาตามล่ากอลัมเหมือนกัน ถึงแม้ว่าชื่อภาคจะตั้งชื่อว่า The Hunt for Gollum แต่รู้สึกว่าตัวละครหลักเนี่ยอาจจะไม่ใช่กอลัมก็ได้
อ่า
เพราะว่ากอลัมเรายังรู้สึกว่ามาเป็นตัวนำของเรื่องยากอะ
อ่า
แต่ถ้าพูดถึงว่าเล่าเรื่องของการตามล่ากอลัมจากหลายคนเนี่ย โห น่ามันนะ
เหมือน Where to Find Them ไง
ใช่ เราอาจจะเห็นอารากอนในวัยหนุ่ม อาจจะต้อง casting ใหม่
เออ
อาจจะเห็นทีมเอลฟ์ที่อาจจะไม่ใช่
เอลที่เอยเออไอไอโอเรนโดบลูม
เอออาจจะไม่ใช่ออร์แลนโดหรือเป็นอีกทีมนึงเออหรือทหารของซารอนที่เราเห็นแค่พวกอุลุกไฮเห็นพวกอันนั้นน่ะแต่อาจจะมีทีมนักล่าที่ออกมาตามล่าและปะทะกันระหว่างทุกคนที่ต้องการกอลัมก็ได้
เออ หรือเป็นคนอื่นก็ได้ อืมอืม
เออแต่นี่น่าสนใจตรงที่ว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นการเขียนบทขึ้นมาใหม่ไม่มีนิยายรองรับเหมือน Hobbit เหมือน Lord of the Rings แล้วนะ
อ่า
แต่ว่างานเบื้องหลังก็น่าสนใจเพราะว่าทีมเขียนบทได้ทีมเดิมจาก The Lord of the Rings ต้นฉบับมาเขียน
อ่า
แล้วก็ผู้กำกับที่โดนวางตัวไว้ตอนนี้ก็คือแอนดี้เซอร์กิต
อ๋อ อ่าอ่า
เจ้าของคนที่เล่นเป็นกอลัมนี่แหละนักแสดงที่เล่นเป็นกอลัมนี่แหละ
เออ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 
ซึ่ง ก็มองว่าน่าจะน่าสนใจเพราะว่าแอนดี้เซอร์กิตก็รู้จักโลกของ Lord of the Rings ดีมากเขาเป็นผู้กำกับกองสองของปีเตอร์แจ็คสันตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้ว
อ่า
คือปีเตอร์แจ็คสันให้ความไว้วางใจให้แอนดี้เซอร์กิตเนี่ยดูแลงานกำกับส่วนหนึ่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนนั้น
อืมอันนี้เซอร์กิก็คือคนที่เล่น
ซึ่ง
mocap เป็นตัวนี้แหละ
ใช่
อืม
ซึ่งจริงๆแอนดี้เซอร์กิตก็ผ่านงานกำกับมาระดับหนึ่งแล้วนะฟอร์มใหญ่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น
อืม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 
Valkyrie ของ Netflix
อืมอืมอืม
หรือ Venom ภาคสอง
อ่า
ถึง Venom ภาคสองอาจจะแปลกๆหน่อยก็ตามแต่ก็
อ่า
นับไม่ได้ละกันเพราะว่ามันอาจจะบทมันมาอย่างนั้นผู้กำกับทำอะไรไม่ได้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าแอนดี้เซอร์กิตจะกำกับนะแต่หนังภาคใหม่ของ Lord of the Rings เนี่ยจะได้รับการ produce โดยปีเตอร์แจ็คสันในทุกขั้นตอน
อ่า
คำว่าทุกขั้นตอนเนี่ยชัดเจนมากเพราะว่าไอ้ทีมเขียนบทน่ะหนึ่งในทีมเขียนบทนั่นน่ะคู่หูเขียนบทของหนังเรื่องนี้ก็คือภรรยาของปีเตอร์แจ็คสันนั่นเอง
อ๋อ
เออซึ่งทำงานมาตั้งแต่ The Lord of the Rings ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว
คือในเรื่องนี้เนี่ย ในจักรวาล The Lord แล้วกันนะ เจ อาร์ อาร์ Tolkien แกก็
อืม
ไม่ได้มีเนื้อเรื่องนี้นะ The Hobbit มี แล้วก็ The Lord of the Rings ที่เป็นสามเล่มมี
อืม
แต่ไม่ได้มี detail เรื่องการตามล่ากอลัม
เราก็มองว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าเออมันเป็นการเสริมแต่งนะแต่ว่าก็กลัวอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าการเสริมแต่งนี่น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าอย่าลืมสิว่าตอน
อ่า
Lord of the Rings เนี่ยหนังสือเล่มนึงกลายเป็นหนังหนึ่งภาคซึ่งมันอัดแน่นมากซึ่งมัน work มากแต่ตอน Hobbit อะ
อืม
หนังสือเล่มเดียวโดนแบ่งเป็นหนังสามภาค
ขยายใช่ใช่ใช่
แล้วเติมแต่งจนยืดอะ
อืม
มันก็เลย drop ไปเยอะเหมือนกันนะในมุมมองเรานะแล้วก็เลยน่ากลัวเหมือนกันนี่เรายังไม่ได้ดูไอ้ Ring of Power นะซีรีส์เนี่ย
อ่า อืม
ซึ่งก็โดนมองว่า drop ลงไปอีกนะกับการขยายโลกของ Lord of the Rings เนี่ยกังวลอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้พอมันเติมเนี่ยโอเคเรียกว่าจักรวาลของ Lord of the Rings เนี่ย work อยู่แล้ว พื้นฐานการ set up โลกมันมีมาแล้วในหนังสือหนัง หก ภาค work แล้วทั้ง Hobbit ทั้ง Lord of the Rings
อืม
แต่พอเสริมมากเกินไปอ่ะมันหลวมมันไม่สนุกแล้วล่ะ
อืม
ซึ่ง Ring of Power ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าความเข้มข้นมันไม่เท่า Lord of the Rings ที่เป็นต้นฉบับแล้ว
อ่า
แล้วหนังเนี่ยวางโปรแกรมไว้ถึงปี สองพันยี่สิบหก ว่าน่าจะเข้าฉายปี สองพันยี่สิบหก กำลังคิดอยู่ว่าคนดูยังอยากดูอยู่หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าความนิยมมันลดลงเรื่อยๆ Lord of the Rings Hobbit Ring of Power มันต่ำลงเรื่อยๆไง
คือ The Lord of the Rings เนี่ยมันสุดแล้วอ่ะ มันสุดแล้วมันสุดคือหนึ่งสองสามมันจบที่สามแล้วมัน
ใช่สุด
full combination แบบจบแล้วอะไรเงี้ย
Perfect <chuckles> ใช่ใช่
ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็พอมา Hobbit มันเป็นโปรเจกต์ที่ใครอยากดูก็ดูแล้วกัน ก็ถ้าอยากดูสนุกสนุกก็ได้อะไรเงี้ย
เออ
แต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าแบบ
ใช่ มัดซีไม่ต้อง
มัสซีเออมันมันขนาดนั้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย โปรเจกต์ของ The Hobbit เนี่ย สุดท้ายเราก็รู้ปลายทางอยู่แล้ว ซึ่งไอ้นี่ก็คล้ายๆกันว่าสุดท้ายรู้ปลายทางแต่ว่ายังมีใครคิดอยากจะดูหรือมีประเด็นใหม่ๆที่มันน่าสนใจ พอที่จะทำให้แฟน The Lord กลับมาแล้วแบบ เอ้ย เอาว่ะอะไรเงี้ย หรือมันจะยังไม่มีอะไรใหม่ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าน่าดูเหมือนกันนะ
ใช่ เรายังสองจิตสองใจนะ เพราะว่าโลกของ Lord of the Rings อ่ะ เรายังรู้สึกว่าเราอยากดูไปข้างหน้า หลังเหตุการณ์ในภาคสามใน Return of the King แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักร มันก็น่าสนใจนะ
อืมเออเออ
แต่นี่คือมาเล่าข้อต่อ ซึ่งเรามีข้อสงสัยแล้วกันนะ แต่มันเคยมีปรากฏการณ์ที่ลบล้างคำสงสัยเราได้ก็คือ Rogue One
อ่า
Rogue One ที่ตอนประกาศเนี่ยเราบอกทำทำไมวะ
อ่า
ใช้คำนี้เลยนะ คือคุณมีจุดบกพร่องใน The New Hope จุดใหญ่มากที่คนด่ามาเป็นสิบสิบปี แล้วจะทำหนังเพื่อแก้ต่างให้ตรงนั้นน่ะ
ทำเพื่อ
เออ จากประโยคนึงในหนัง มันกลายเป็นหนังเรื่องนึงได้เลยเหรอ มันทำได้เหรอ
อืม
แต่ Rogue One ทำได้ Rogue One สนุกด้วย แทบจะเป็น Star Wars ยุคใหม่ที่ดีที่สุดภาคหนึ่งเลยด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
แล้วปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับ The Hunt for Gollum หรือเปล่า จากไฮไลท์นิดเดียวที่ตอนกอลลัมโดนจับเป็นยังไงวะ
อืม
ซึ่งไอเดียเริ่มต้นอาจจะแบบสำหรับเราอาจจะแบบธรรมดาไปหน่อย
เออตอนแรกผมรู้สึกว่าไปตามล่ากอลัมแล้วไงกันนะ
เออ แต่พอแต่ความคิดเออ หรือว่าใครต้องการตามล่ากอลลัมบ้างวะ หรือจะเป็นแบบ Snatch เวอร์ชัน Lord of the Rings วะ ทุกคนอยากได้กอลลัม <chuckles> อะไรเงี้ย
เออมัน ณตอนนั้นคือเหมือนกับถ้าใครไปดูว่าไอ้บทเกริ่นนำตอน The Lord of the Rings Fellowship of the Ring ภาคหนึ่งอะเหมือนกับประมาณว่ามันไม่ได้ตามหากันแบบเงียบๆนะกองทัพของซารอนก็ใหญ่มากนะไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันไม่ใช่ตามหากันเองเงียบๆมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ หรือจะมีใครอยากขัดขวางหรือเปล่า เพราะว่ารู้อยู่แล้วนี่ ถ้าซารอนได้แหวนจากกอลลัมไปเนี่ย การคืนอำนาจเกิดขึ้นแน่
อืม
มันต้องมีคนที่คิดขัดขวางเหมือนกัน
อืม
คนคนนั้นคืออารากอนหรือเปล่า ก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย การช่วงชิง แหวนจากกอลลัมมันก็เลยเป็นภารกิจที่ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมา
เออ
เหมือนกันนะ
เออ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 
เออ ยิ่งคิดก็ยิ่งน่าสนใจ แต่ตอนเริ่มแรกอ่ะ เรายังรู้สึกว่าเราแค่เกิดคำถามมากกว่าความอยากดูอ่ะ แต่พอนั่งคิดตาม เอ๊ะ มันก็มีดีเทลน่าสนใจเยอะเหมือนกันนะ
อืมขอให้มันไปได้รอดฝั่งแล้วกันก็
อืม
ถ้าเป็นไตรภาคก็ขอให้ทำได้อย่างดีแล้วกันนะ
เราก็ยังกลัวอยู่นะ คืออย่างตอน Hobbit เนี่ย เริ่มต้น Hobbit เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ปีเตอร์แจ็กสันไม่อยากจะกำกับเองนะ
อืม
วางกิเลโมเดลโตโรไว้ในการทำ Hobbit ตอนนั้น
อืม
แล้วก็จะสร้างแค่สองภาค นี่คือไอเดียของกิเลโมเดลโตโร แต่ว่าเหมือนเกิดความขัดแย้งกันทางความคิด สุดท้ายเดลโตโรก็ถอยออกไป ลาออกไปจากโปรเจกต์ แล้วไม่มีใครกล้าทำจนปีเตอร์แจ็กสันต้องกลับมาทำเอง แล้วโดนบีบให้สร้างเป็นสามภาค ซึ่ง
อืม
มันเลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่หลวมไปหน่อยสำหรับเราแล้วกัน มันโดนยืด เห็นชัดเจนมากว่ายืดมาก
อ่า
ภาคสอง ภาคสามนี่คือแบบเนื้อเรื่องมีก้อนเดียวอะแต่เต็มไปด้วยซีนแอคชั่นที่แบบบ้าพลังเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่เน้นแฟนตาซี
ก็เลยหนืด ใช่ ก็เลยหนืดไปหน่อย
อืม
แต่ทีนี้ โอเค เขาไม่ได้มีโครงสร้างจากหนังสือมาบีบบังคับเขา
อืม
Hunt for Gollum เนี่ยเป็นการเขียนขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็ใส่ detail อยากที่อยากใส่ให้เต็มที่แล้วกัน ให้มันเข้มข้นก็พอ
เต เติมแต่งโลกของ The Lord ไปอยากใส่อะไรใส่ไป
ใช่ ถูกต้อง แล้วอีกมุมนึงอย่างที่บิ๊กบอกว่าสเกลของหนังคือยังไงน่าสนใจนะ จากที่เราคุยกันมันเป็นมหาสงครามหรือเปล่า หรืออยากจะเปลี่ยนแนว
อืม
ให้มันเป็นฟอร์มเล็กๆ การตามล่ากันอย่างเข้มข้น กลายเป็น
อืม
หนัง อ่า เรียกว่าอะไร fugitive หนังตามล่าผู้ร้ายกันไป
อืม อืมอืม
ก็น่าจะสนุกไปอีกแบบนะ ในโลกของ Lord of the Rings นะ
เออเออเออยังไม่รู้สเกลเรายังไม่รู้สเกล
ใช่ ถูกต้อง
เออ
นี่คือจากข่าวการประกาศสร้างนะกันนะ ตีความกันมันขนาดนี้ เดี๋ยวความคืบหน้าจะมีอะไรมาอีก นักแสดงอีก ตอนนี้
เออ
โอเค ชัวร์แล้วว่า แอนนี่ เซอร์กิต ต้องกลับมารับบทเป็นกอลัมแน่นอน บวกหน้าที่ผู้กำกับด้วย
อืม
แต่คนอื่นล่ะ ทีนี้แหละมันจะเดาเนื้อเรื่องได้ ถ้าประกาศนักแสดง บอกเฮ้ย
อืม
นี่คือ casting ใหม่เป็นยังอารากอน ยังแกนดับ หรืออะไรโอ้โหเมามันละ
เออเออ
คราวนี้เมามันละ
เออ
อืม
อ่ะอยากดูกันไหมอยากดูไหมอยากดูไหมคุณผู้ชมอยากดูกันไหมอยากดูกันไหมเอออ่ะลองมาคอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะอยากดูกันไหมแล้วก็บอกเรามาผมว่าเดี๋ยวคงได้คุยกันอีกอะเรื่องพวกนี้
เออ อืม ใช่ใช่ใช่
เอออ่ะโอเค